ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับทุกๆท่าน Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตนะ ดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดที่เกิด นะครับคำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมมหาภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตของท่าน ตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตและระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับ ให้แม่นยำให้ตรงเนี่ยนะครับ ก็ให้ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้ ตามรายละเอียดขั้นตอนที่อาจารย์จะบอกต่อไปนี้นะครับ ให้กดไปที่ ไลน์ นะครับ กดไปที่ ไลน์ เสร็จปุ๊บก็กดไปที่หน้าหลักนะ กดไปที่หน้าหลักแล้วก็จะมาถึงคุณจะเห็นด้านบนขั้นบนขวามือนะครับ จะมีรูปคนและมีเครื่องหมายบวกอยู่นะ ให้คุณกดเข้าไปนะครับ เครื่องหมายบวกนะ แล้วก็มาถึงหน้าที่สามนะครับ ให้คุณกดที่แว่นขยาย กดที่คำว่าค้นหา นะครับ พอคุณกดเสร็จแล้วนะ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ระหว่าง ไอ ดี ไลน์ กับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์นะครับ ก็ให้คุณกด ไอ ดี ไลน์ ก่อนนะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ หนึ่ง ห้า ห้า หก ห้า หก เก้า เก้า นะครับ แล้วก็กดค้นหานะ เออ แล้วก็จะขึ้นหน้าไลน์ของอาจารย์แล้วให้คุณกดแชทมาได้เลย นะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยนะ หรือถ้าคุณจะกดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ก็ไปกดไปที่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์ไป ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด แปด นะครับ มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะ เออ แล้วเสร็จแล้วให้คุณกดเพิ่มเพื่อนแล้วกดแชท แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ เพื่อจะจองคิวดูดวงชะตา คุณก็ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมานะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งรายละเอียด ขั้นตอนให้คุณชำระค่าบริการเพื่อจองคิวดูดวงชะตานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนกันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นะเออเพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks กดแชร์คลิปนะครับกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเวลาอาจารย์อัพคลิปอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปยังคุณทันทีอย่าง Delivery เลยนะครับคุณจะไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวนะเออแต่ก็ยังมีสมาชิก เอฟ ซี แฟนคลับบางส่วนเนี่ยก็บางทีก็อาจไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะแล้วก็มีหลายคนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นไปลองดูซิว่าคุณกดกระดิ่งหรือเปล่ากด Subscribe ไหมเออถ้ายังไม่กดก็กดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะเออเพราะฉะนั้นหลายท่านนะครับที่แอดไลน์มาอาจารย์เนี่ยแล้วมันเข้าไม่ได้เพิ่มเพื่อนไม่ได้มันเต็มเนี่ยนะเออเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะครับในวันที่สิบสามสิงหาคมนี้นะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์เนี่ยประมาณสักช่วงบ่ายๆเนี่ยนะเออเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มเพื่อนทั้งหมดนะที่ค้างอยู่เนี่ยก็หลายร้อยนะอาจารย์จะเพิ่มทั้งหมดเลยทีเดียวแล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะส่งรายละเอียดขั้นตอนนะครับในการดูดวงชะตานะเออเพราะว่าอาจารย์จะ ปรับ reset คิวดูดวงชะตาใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครติดต่อมาดูก่อนก็จะได้ก่อนนะครับแล้วก็ตามคิวไปเรื่อยๆนะตั้งแต่วันที่สิบสามเป็นต้นไปนะครับเออเพราะก็มีหลายคนจ้องรออยู่แล้ว นะเออเพราะฉะนั้นถ้าใครได้รับไลน์ของอาจารย์เนี่ยนะครับรายละเอียดขั้นตอนการขอจองคิวดูดวงชะตานี้นะครับคุณก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะหรือถ้าท่านใดนะครับเคยได้รับแล้วนะครับก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนะในวันที่สิบสามวันอาทิตย์นะครับช่วงเที่ยงไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทยอยส่งไปให้นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนนะครับแต่อาจารย์ก็จะพยายามดูไลน์นะครับว่าไลน์ไหนเอ๊ะมันไม่ชอบมาพากลหรือเป็น call center หรืออะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะไม่รับนะครับจะบล็อกไปเลยนะโอเคอันนี้มาพูดถึงนะครับในเรื่องของการโคจรนะของดวงดาวนะครับประจำในเดือนกันยายนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าจะมีดวงดาวดวงไหนนะซึ่งจะโยกย้ายบ้างจะส่งผลต่อดวงชะตาชีวิต ของทั้งสิบสองราศีอย่างไรนะครับอันนี้มาพูดถึงดาวดวงแรกที่จะย้ายก่อนเลยในเดือนกันยายนนี้ก็คือดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตนี้จะย้ายเนี่ยราศีในวันที่เก้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับย้ายช่วงเวลาเนี่ย หกโมงสี่สิบหกนาทีเกณฑ์นี้โคจรเข้าสู่ราศีเมถุน นะครับแต่เข้าสู่ราศีเมถุนในดวงชะตาเพราะฉะนั้นช่วงอิทธิพลดาวพระเกตย้ายราศีในครั้งนี้นะครับถ้าคุณก็ควรนะบูชาเทวดาพระเกตในการโยกย้ายรับส่งนะทั้งสิบสองราศีนะครับบทสวดพระคาถาต่างๆอาจารย์มีให้หมดแล้วช่วงไตเติ้ลมีทุกสิ่งให้เลือกสรรทุกดาวจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์จนถึงเกตนะให้คุณแคปแคปไปแล้วก็ไปสวดตามนั้นได้เลยตามกำลังเก้านะครับคุณอาจจะมีผลไม้เก้าผลก็ได้เก้าลูกก็ได้เป็นมงคลเพราะดาวเกตเกี่ยวข้องกับความสำเร็จ นะครับโชคลาภต่างๆนะเป็นมงคลนะในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ด้วยนะครับนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่สิบแปดกันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลาตีสี่ห้าสิบเก้านาทีอาทิตย์นี้นะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ในดวงชะตานะครับดาวต่อมาก็คือดาวพุธพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วหมายถึงทำเร็วได้เร็วประสบความสำเร็จถ้าคุณช้าอืดอาดยืดยาดคุณไม่ทันเขาเพราะฉะนั้นพุธเสิร์ชเร็วเนี่ยคุณต้องรีบทำและจะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับทั้งสิบสองราศี พุธนี้เสิร์ชในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีห้ายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับเพราะฉะนั้นพุธเสิร์ชก็เข้าสู่ราศีกัน เป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งมหาอุดโอ้ย ดีมากในดวงชะตานะครับแล้วมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ศุกร์นี้ก็จะย้ายราศีนะครับในวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีศุกร์นี้ย้ายนะครับเดินไปปกติก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะในดวงชะตาแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันฮะแล้วก็จะมีเกณฑ์การโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือนกันยายนนะครับสามสิบวันนี้ว่าดวงชะตาการโคจรของดวงดาวทั้งเก้าดวงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของคุณนะครับอิทธิพลของดาวพระเกตโคจรย้ายราศีในครั้งนี้นะครับชาวราศีตุลเนี่ยก็ควรทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกศนะสามารถทำที่บ้านได้เลยที่หิ้งพระของท่าน นะครับก็เตรียมผลไม้เก้าผลนะครับตามกำลังของพระเกศธูปเก้าดอกนะแล้วส่วนบทสวดเนี่ยอาจารย์ก็ได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคลิปให้คุณแคปไว้เลยดาวทั้งเก้าดวงเนี่ยคุณแคปเก็บไว้ถ้าเมื่อมีดาวใดโยกย้ายนู่นนี่นั่นตามช่วงเวลาที่บอกนะครับคุณก็สามารถสวดมนต์ตามรายละเอียดที่จะได้ขึ้นไว้ได้เลยถือว่าเป็นมงคลนะครับดาวพระเกตเนี่ยเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็การต่างประเทศศาสนา นะเออเพราะฉะนั้นก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ จะเป็นผลดีในดวงชะตา ชาวราศีตุลถือว่าดาวพระเกตนี่จะย้ายราศีในวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หกโมงสี่สิบหกนาทีเกตนี้โคจรย้ายเข้าสู่ภพสู่พระ ภพสู่พระหมายถึงชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา นะครับแล้วก็จะมีความสุขในครอบครัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้คุณเนี่ยนะครับ มีความสำเร็จมีความเป็นมงคลเกิดขึ้น นะเกณฑ์อยู่ภพสู่พระหมายถึงดวงชะตาคุณต้องระวังในเรื่องของคดีความในเรื่องของคดีอาญานะครับหรือความขัดแย้ง นะหรือดวงชะตาคุณเป็นคนที่ชอบเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ดึงดังนะครับชอบในเรื่องของทางเผด็จการนะมักจะสนใจในเรื่องของของเก่าของโบราณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และศิลปะเก่าๆเออในดวงชะตาและชาวราศีตุลเนี่ยนะครับในช่วงสองเดือนนี้คุณมีโอกาสได้รับของดีเป็นมงคล นะครับ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเป็นของมงคลเป็นของแท้ จะเป็นวัตถุมงคลพระเครื่องเครื่องรางของขลังอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นของดีนะครับ ให้คุณนำมาบูชาสักการะนะครับ ขอพรจะประสบความสำเร็จนะ เอ่อ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ช่วงเวลาตีสี่ห้าสิบเก้านาที อาทิตย์นี้โคจรเข้าสู่ภพ วินาศ นะครับ ตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทนะ ถือว่าเจ้าชะตามักพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ส่งผลให้เจ้าชะตาไม่ค่อยที่จะมีโชคลาภสักเท่าใดนัก นะครับ หรือโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ แต่ว่า ชาวราศีตุลคุณจำไว้ ถ้าคุณไปรับรู้ตัวเลขโชคลาภอะไรมาก็แล้วแต่ หรือเลขในความฝันหรืออะไรก็แล้วแต่คุณ พยายามเก็บไว้เป็นความลับอย่าบอกใคร ให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยตัวเอง ตามเลขที่คุณรู้นั่นแหละ อันนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ นะครับ และเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ภพวินาศหนึ่งเดือน เลขหนึ่งถือว่าเป็นเลขแอบของชาวลัคนาราศีตุล อันนี้ก็พูดไปเลยแล้วกัน นะ เออ เพราะฉะนั้นตัวเลขแอบของชาวราศีตุลเนี่ยก็จะมีเลขหนึ่ง มีสามและมีสี่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็เลขหกอยู่ภพลาภะ เลขเจ็ดอยู่ปุตตะ เกต เลขเก้า เออ นะ ตัวเลขที่บอกเนี่ยมีโอกาสนะครับ ถ้าด้านโชคลาภเนี่ยเลขหก เก้า เจ็ด นะ หก เก้า เจ็ด หรือหก ก็เก้า เจ็ดเนี่ยแหละ <laughs> ตัวเลขแอบก็คือ หนึ่ง สาม สี่ นะครับ นี่คือเลขแอบก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็มีโอกาสมานะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเค มาพูดถึงดาวต่อมาอย่างรวดเร็วเลยก็คือดาวพุธ พุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีห้ายี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย นะครับ ดาวพุธเสิร์ชเข้ามาเนี่ยก็มาอยู่ในภพวินาศ ตำแหน่งก็เป็นพินทุบาท เป็นเกษตร เป็นมหาอุด พุธเป็นดาวเจริญภพวินาศ แล้วก็เป็นดาวเจริญภพสู่พระนะครับ ความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าเมื่อเจ้าชะตาแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้แล้ว ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคงขึ้น นะครับ ในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ ถ้าชาวราศีตุลจำไว้ ช่วงนี้คุณได้อะไรดีๆเข้ามาในเรื่องของความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทอง นะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตมีเงินร้อยล้านพันล้าน เพราะฉะนั้นดวงคุณน่ะห้ามประกาศให้ใครรู้เด็ดขาดนะ เพราะมันอยู่ในภพวินาศ คุณจะต้องเก็บไว้เป็นความลับอย่าบอกใครดีที่สุด แต่ถ้าคนอื่นไปรู้อันนั้นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของคุณ นะ เออ จะไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ ให้เก็บไว้เป็นความลับ ไม่ต้องไปโพสต์อะไรทั้งนั้น นะครับ ในโลกโซเชียลต่างๆ นะ เออ แต่ถ้าคุณเผลอไปโพสต์ คุณจะเห็นตามข่าวเห็นไหม เห็นมีดารานักร้องนักแสดงนู่นนี่นั่นไปโพสต์ไปโอ้โหโชว์เงินโชว์ทองมากมายร่ำรวยสุดท้ายคดีตามมา ถูกตรวจสอบนู่นนี่นั่นอันนี้มันจะเป็นปัญหาไง เออเพราะฉะนั้นทางที่ดีชาวราศีตุลจำไว้คุณได้เงินร้อยล้านพันล้านอย่าบอกใครอย่าไปโพสต์ดีที่สุดให้เก็บไว้เป็นความลับกับตัวเองเนี่ยแหละดีที่สุดนะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์นี้เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลและเป็นดาวเจริญภพมรณะ นะครับในดวงชะตาจะย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ศุกร์นี้นะครับย้ายเข้าสู่ภพราภะ เออในดวงชะตาก็ถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์ นะครับอุดมเกณฑ์คือเกณฑ์เศรษฐี นะจะมั่งมีเงินทองประสบความสำเร็จร่ำรวย นะพอคุณมีเงินมีทองเข้ามามากมายก็จะมีรายจ่ายรออยู่เพราะดาวอังคารการเงินก็อยู่ภพวินาศ นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะจะพยายามไขว่คว้าเพื่อหาสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้กับชีวิตส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะเออในดวงชะตาตนุราภะถือว่าตัวเองก็จะเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภด้วยนะพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับเพศตรงกันข้ามถือว่าจะให้คุณต่อเจ้าชะตาราบรื่นประสบผลความสำเร็จนะครับโชคลาภที่เจ้าชะตาได้รับส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับซึ่งส่งผลให้เจ้าชะตามีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นเป็นผลพลอยได้มีลาภได้ผลประโยชน์ที่ดีเข้ามานะครับและถ้าคุณจะเสี่ยงโชคตัวเลขหกเนี่ยก็สามารถเสี่ยงโชคได้นะครับหรือคุณอาจจะไปเอาตัวเลข คนในครอบครัวของคุณที่สูญเสียชีวิตไปแล้วเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรนะก็สามารถนำตัวเลขอายุเนี่ยนะครับมาเสี่ยงโชคลาภได้ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภของชาวราศีตุลนะครับส่วนในด้านของความรักเนี่ยมีโอกาสที่ดีอยู่แล้วใจเย็นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าหรือใหม่เนี่ยมีโอกาสเข้ามานะครับก่อน สามสิบ เมษายนปีหกสิบเจ็ดแน่นอนให้คุณทำตัวสบายๆไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดในช่วงเดือนนี้ก็มีโอกาสติดต่อมานะครับในเรื่องของความรักทั้งใหม่และเก่านะ โอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดโมงสี่สิบหก นาทีเนี่ยพระจันทร์ดับอยู่ที่ ราศีสิงห์ในภพราภะ ช่วงนั้นไม่ค่อยดีนะครับต้องระวังนิดนึงปัญหาอุปสรรคนะครับเอ่อความเสียหายต้องระวังนิดนึงไม่ควรไปอยู่ที่มืดนะครับ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระจันทร์อยู่ที่ราศีมีนในภพอาลี เอ่อว่าในดวงชะตาในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับจะพบทางออกทางแก้ไขที่ดีในดวงชะตาไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับเอ่อก็จะมีแสงแล้วก็จะมีโชคลาภนะ โอเค ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาว ตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ย ต้องระวังนิดนึงนะครับ ในเรื่องของโชคลาภมี รายจ่ายระวังเรื่องเอกสาร นะ แล้วก็วันที่หกวันที่สามไอ้วันที่เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันเนี้ยราศีตุลเนี่ยต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการงาน อาจจะมีปัญหาอุปสรรคระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ทำประกันไว้นิดนึงเรื่องของการขนส่ง นะครับ ระวังในเรื่องอุบัติเหตุในด้านของการงานนะครับ แล้วก็วันที่ วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะ สิบแปดเนี่ยนะครับ สิบ เดี๋ยวก่อน อ่า เดี๋ยวตาเหล่มาแล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เออ สามวันนี้ต้องระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนิดนึง นะครับ วันที่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อันนี้ก็ด้านโชคลาภ นะ ก็ต้องระวังในเรื่องของฟืนไฟอุบัติเหตุต่างๆนะครับ แล้วก็วันที่สามสิบก็ต้องระวังในเรื่องของความเสียหายนิดนึง ของชาวราศีตุล นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาส่วนตัวนะครับ แม่นยำที่สุด หรือบูชาเสริมดวงชะตาราศีติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กด Super Thanks ช่องนี้ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ